สวัสดีครับทุกคน นี่คือสวนสัตว์ครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนูนอ่านข้างบนเนี่ย
เลี้ยงสัตว์ป่าหัวตายจังหวัด
ห้วยทรายเพชรบุรี
เพชรบุรีครับสัตว์ตัว
มีอะไรมั่งดูสิลิงชะนีใช่ไหม
ใช่ครับ มีเขตหลวงอ้ามด้วยครับ
ไปเราเดิ
มาดูครับตัวแรก
นเข้าไปนู่นทางเข้าอยู่ตรงนู้น
กระโองกระมังและก็งูยักษ์ครับผม
เดินไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้นทางเข้าอยู่ตรงนู้น
เอาเขาอยู่ไหน
โอ้วันนี้น้องวินพามาเที่ยวที่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีไปดีไปแล้ว
นี่คือสวนสัตว์ห้วยทรายนะครับ สัตว์ตัวแรกกวางครับ
เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
กระองกับกระมังครับ
โอเคไป
เราต้องกระโดด
โอ้ที่นี่มีสัตว์เยอะนะ
แม่จับ
มือพ่อนี่ไง มา
แม่
เอ้ยมาข้ามมาสิ
เอ้ย ทำไมแม่ไม่ช่วย
เลือกเอา
บ่อจุ่มเท้า พาไปดูอะไรจะพาไปดู
ตัดครับตัดตัวแรก
วิน
พูดเบาๆหน่อย
พูดเบาๆกว่านี้ลงนิดหนึ่งลูกรบกวนคนอื่น
กระมังกับละองครับผม
ละองละมั่งใช่ไหมไปดูที่
กระมังละองใช่ไหม
นี่ไงดูเขามันดีวิน
ละองกับละมั่ง เขาเรียกแต่
มันจะมันกินอาหาร
ครับ
มันกำลังกินหญ้าไงมาดูที่ ว้าววิน
ยอกยา
มันจะกินบนต้นไม้
ไม่จับตัวเลย
อุ้ยดูเขามันเนี่ยเขาเรียกว่าผัดเขาหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้จ่าฝูงนะ
ทำไมเขามันสั้นจัง
มันผัดเขาไงเขาเรียกผัดเขา
มันก็กินมันสมมติว่ามันกินอาหารหันมาลูกเหมือนมันกินอาหารบนต้นไม้อ่ะไม่จับอะไรเลยนะครับ
โอ้ วิน
องกับกระมังครับ
มันกำลังทำอะไร
มันจะมันกินอาหาร
โอ้
ที่เขาเอาไว้สูงเพราะว่าปกติมันจะไม่กินบนพื้นมันจะกินที่สูงครับผม
จริงเหรอ โอเคไปดูสัตว์ตัวต่อไป โอเคมา เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปเดินดู
เฮ้ยมีลูกกวางติดไปในนั้น
สัตว์ป่า ว้าวไม่น่าจะใช่ลูกกวางนะตรงนี้เพราะว่าน่าจะเป็นเก้ง เก้งนี่ตัวมันจะเล็กๆใช่ไหม
ที่นี่เขามีจะมีหลายอย่าง
เกาะชะนีก็มีอ่ะเหมือนเขาดินเอ้ยเหมือนเขาใหญ่เอ้ยเขาเขียวเลยเกาะชะนี
หลายอย่างมาก นกกระตือ
ชะนีหมีขอเนื้อทรายลิงลมหรือนางอาย
แต่ที่นี่ ไม่มีรถมันรถ
อะไรนะครับมีชะมด
สล็อต ไม่มีพญากระรอกดำ
น่าจะ
พลาพยากระรอกน่าจะเป็นสีดำตัวใหญ่
ไปเดินเข้าไปดูสิ
อุ้ยนั่นไง นั่นไงครับวิน กำลังทานอาหารอยู่หรือเปล่า
โอ้
ยังมันแบบ
ดูสิมันคืออะไร
ไม่ยอมมาก่อน หายาวจัง
โอ้
มังกร
ฮะ
มันฝูงนก มัน
นกอะไร
ตกใจว่ามันจะได้ยิน
นกขุนแผน
มันตกใจมันก็รีบบินวนไป
ว้าว นกขุนแผนตัวนี้ชื่อนกขุนแผน
นกคุณแผน
นี่ไงให้น้ำนี่ ป้าเขาให้น้ำนก
สวยมากเลย เฮ้ยวินวินมาดู5ตัวนี้ดิ
ว่า
<laughs>
แม่มันบินพร้อมกันแล้ว
มันบินหนีมาเลย นู่นไงตัวแดงๆนู่น
กระรอก
นกแขเต่า
นกแขกเต้านกแขนเต้า แขกเต้า
มีอยู่สองตัวนกแข
ใช่นี่ไงเอาอาหารให้มันก็ดีใจใหญ่เลย
ปะ
กระรอกหู กะพญากระรอกดำนี่เห็นไหม ทำไมมันเป็นสีแดงนี่ไง
นี่
อ่ะ
ตัวใหญ่จัง
โอ้โห ตัวเป็นไงลูก
มันใหญ่กว่าธรรมดา ไม่ใหญ่ด้วย
ก็มันเป็นพญากระรอก
ผลไม้ไงลูก
เป็นกระรอกที่ชนิดใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ใช่
หางยาวเป็นพวงคนตามตัว และหางสีดำสนิท
อืม
และหางมันเป็นสีน้ำตาล
วินจะพาไปไหนต่อ
ที่จะเดินตามเขาไป
วินจะไปทำอะไรล่ะ นี่ไงนี่อยู่นี่
เขาฉลาดดีมันจะเดินตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นเข้าไม่ได้ลูกเฉพาะเจ้าที่มาดูนี่
เฮ้ยตามแบบ
เฮ้ย <laughs> อะไร ตรงนี้มีแต่นกลูก
อยากเจอ อันนี้
อุ้ย มันคุยกับวินด้วย
มันคิดว่าวินจะมาให้อาหารพอแม่ซูมใกล้ๆมันก็ไม่ชัดเลย
แล้วมันมีลูกโป่งติดไว้นี่
โอ้ย ไปไหนแล้ว โอ้เสียงเพราะมากเลยวิน โอเคอะไรลูก
มันไม่มีป้ายชื่อครับ เป็นนกสีฟ้าครับผม
โอ้นกสีฟ้า
ต่อไปโอ้ แต่มันนกที่มันไม่มีชัดๆเลย
ไหน นกเหยี่ยวเนี่ย เหยี่ยวรุ้งหรือเปล่า
เหี่ยวอ่ะแม่
น่าจะเหยี่ยวรุ้งในตัวที่เป็นลายๆอ่ะเพราะว่า
เหี่ยว มันไม่มีป้ายบอก ใช่ไหมเหี่ยว
นกข้างในอ่ะใช่ไหม
ตัวใหญ่จังเลย
เหยี่ยวรุ้งหรือเปล่า
เอาถอยไปดูกวางวินไปวิน
ไป
เดี๋ยววินดู
ออกมาห่างๆกรงนกเลยลูก
นกอุ้นกองตัวเดียวก็ดูไปชนะ
ไปเร็วไป
อันนี้คือกวางเพศเมีย
อ่ะ
ไม่ใช่กวางเพศผู้ครับกวางเพศผู้มันจะมีเขาครับ เอากวางเพศเมียมันก็จะไม่มี
นี่มันมองไม่เห็นหน้าเราอยู่ใกล้เกินไปแล้ว
มันคือมีขอ
ไหนหมีขอ
ตัวอะไรอะคะ
ใช่จริงๆด้วยนู่นไงหมี โหเหมือนหมีแพนด้าเลย
มาดูก่อน
นี่แม่น
เป็น
แม่นไงลูก
ตัวของ
โอ
นายขอเตี้ยงได้ดิ
นี่ไงเม่น พี่เขาบอกว่าเม่นไม่มีทางสลัดขนได้นะ
อะ
คนเข้าใจว่าเม่นสลัดขนจริงๆเม่นสลัดขนไม่ได้ใช่ไหม
ตัดคนอะไร
สลัดขนแหลมๆอะสลัดใส่สัตว์อื่น
ตัวนี้สกัดไม่ได้งั้น
เม่นมันสลัดไม่ได้แล้วลูกแต่มันสามารถจะทิ่มได้ถ้ามีศัตรูมา
มันไม่สบาย
น่ารักจังเลย
ฮะ
รักอะ สบายดีครับ
สบายดีเลยทำไมมันไม่พอ
แต่เขาอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์เพื่อที่จะให้มัน
ไป
มาดูตัวนี้กัน
ไม่มี ตัวนี้ไม่มีกรงเปล่านู่นหมีขอ
มีโบทั้งก้อยแม่
โอ้เนี่ยมันจะลงมากินอาหาร
ดูสิ นี่เดินมาเดินมา โอ้มีสองตัวใหญ่ๆเลยลูกหางมันเนี่ยสามารถเกี่ยวต้นไม้ได้นะดูสิมันยืนด้วย
มันขออาหาร
โอ้เนี่ยเขาเอา แอปเปิลมาให้กินเห็นไหม มีกล้วยมีแอปเปิล
แม่มันมีหางเรือมี
นี่เขาเรียกหมีขอ
ที่มันไม่พันต้นไม้
นั่นน่ะหางมันเห็นไหมลูกมันจะเป็นม้วนๆอย่างนั้นเห็นไหม
หางมันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ
มีขอมันมีหาง
นี่ไง หางมันสามารถเกี่ยวต้นไม้ได้นะ แล้วตัวนั้นไม่มีข้าวกินอ่ะอ๋อมีเหมือนกันมันไม่กิน
หางมันจะแข็งแรงมากเลยลูก
โอ้เนี่ยกำลังกินข้าว
ตัวนี้กินตัวนี้ขี้กินแต่ตัวนี้กิน
โอ้เนี่ยมันเหมือนมันมาทักทายวินเลยเห็นไหม
น่ารักจัง
น่ารักไหม
โอ้โหนะคิ้วใหญ่
ดูเขี้ยวมันดิ
โอ
น่ารักไหม้ล่ะ
ย
ฮะ
ดูเขี้ยวมันคิดว่าน่ารักไหมล่ะ
ไม่ว่ามันมีโชว์คิ้วมันน่ารักแต่มันโชว์คิ้วมันเนี่ยไม่น่ารัก
อืม
แต่เวลากินมันน่ารักแม่หรืออะไร
โอเควินต่อไปตัวอะไรลูกวิน
ไปเร็วมากเลยตัวหนึ่ง
วินต่อไปตัวอะไร ต่อไปตัวอะไร
ว้าว
ตัวต่อไปคือ
คืออะไร
เป็นไม่ใช่ชะนีนะครับ ตัวต่อไปคือกรงชะนี
<laughs>
เกาะชะนี
เขาเรียกว่ากิบบอน
ค่างแว่นถิ่นใต้
คางแบนตัวนู้นดำๆ
ตรงนี้เป็นข้างแว่นลูก
อุ้ยนี่น่ารักมากเลยที่เราเจอ
นี่ไงเห็นลูกมันไหม ระวังตกเลย
จำได้ไหมที่ลูกมันเป็นสีส้มๆอ่ะวิน ที่เราไปเจอที่ถ้ำพญานครอ่ะ
ข้างแว่น ข้างมันเหมือนมันใส่แว่นไหมดูดิ เหมือนมันใส่แว่นไหมดูสิเหมือนไหม
โอ
หน้ามันกล้มๆเหมือนมันใส่แว่นใช่ไหม
เหมือนมากเลย
ใช่ไหมหน้ามัน
มันน่ารักนะ
เนี่ยดูดิมันใส่แว่นน่ารักดูดิ
เห็นไหมเหมือนใส่แว่นเลยเห็นไหมลูก
มันใส่แว่นเลยลูก
มาตรงนี้สิลูกมา
แม่อยากได้มันไหม
แมว
เอามือมา
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะโตขึ้นมาเป็นตัวนี้
ไม่ใช่ไอ้นั่นชะนีเอามือมา
ได้ปีกล้มนี่คืออะไร มันอยู่แค่สองตัวเอง เอาละเอาละ
ดูสิดูชะนีสิ ว้าย
โอ้โห
โอ้
ไว้ประมาณ 100 ปี
ออกหากินเวลา
วินดูตัวไอ้ตัวเล็กดิ
มันเหมือนเวลาเราใส่แว่นมั้ง
มันห้อย มันโชว์
ดูไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กซนไง
เห็นลูกมันตัวเล็ก
มัน
โอ้
ลูกมัน
ไอ้ลูก
โห แขนมันดูแขนมันวิน
ดูดิพลังแขนมันเยอะไหมล่ะ
โอ้โหดูดิ
แขนมันยาวมากเลย
โอ้โห
เนี่ยมันปลิวมาไอ้ดูดิ
ตัวนี้ก็จะโชว์ตัวนี้จะโชว์
มันเหมาะกับแบบเล่นบาสเนี่ย
โอ
<laughs>
้
เหมาะไหมแม่
เหมาะสิถ้ามันชูดบาสอย่างเงี้ย
มันร้องเลยดิ
สัญญาณไฟไหม้ไหม
เหมือนเด็กวิ่งลงมา มาลองเสียงอะไรเนี่ย
ว้าว วาย
<laughs> เสียง
ตัวนี้ต้องเป็นจ่าฝูงแน่เลย
มา
โอ้เสียงมันตายเดิน
มันไม่มีเพื่อนมันอยู่ตัวเดียวไง มันก็อยากร้อง
จะติด
มีสีดำนี่นะ
เดินไป
ตัวต่อไปสีดำ
สีดำด้วยลูก
มีตัวกำลังห้อย
อ๋อเล่นชิงช้าสบายเลยไหม
เฮ้ย ดูมันเล่นชิงช้าดิ มันไปนั่งอยู่
เอาวิ่งเกิดเป็นชนีวิ่งคงจะยังชิงขาเลย
เว้ยเป็นคนก็เล่นชิงช้าได้
ต้องจะเตะบาส
โอ
มันกำลัง้เจ้า เล่นกันนะ
ใช่
มีนกนอนอยู่ในนี้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นคนละพันธุ์ไหม ไหนมีนกนอน
นู่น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 
ไหนลูกไหน อ๋อตัวเขียวใช่ไหม ตัวเขียวนู่นใช่ไหม อุ้ยอุ้ยมดมดมด มีเต่าด้วย วินดูพื้นด้วยนะลูกนะ เหยียบไปเนี่ยไม่ใช่เหยียบไปเรื่อยนี่เป็ดเห็นเป็ดไหมเฮ้ยเป็ดมีขาเดียวนั่นน่ะเป็ดตัวเล็กๆเห็นไหม เห็นเป็ดเปล่า นี่เป็ดนี่ เห็นมันยืนขาเดียวมาดูสิเห็นไหมสามตัวเนี่ยขามันหายไปเห็นไหม ตัวที่อยู่ใต้ต้นไม้วินเห็นไหมลูก เห็นไหมมันมีขาเดียวเห็นไหม
วินระวังมดระวังงูนะลูก
โอ้ชนี โกโก้กับนกรังฉัน
ดูนกเงือกดิไป โอ้โหสวยมาก นกเงือกสีน้ำตาล อุ้ยมันไม่กลัวคนเลยนะ
มันไม่กลัวคน
สวยมากเลยอุ้ย
แม่ดูดิสวยไหม น่ารักไหม ครับ
ตัวนี้สีสวยลูก
แม่ชวนมาที่นี่มันมีตัวยังเกมอีกอะ
นี่ตัวนี้สีสวย แต่มันเข้าไปอยู่ข้างใน
นี่วินดูตัวนี้ดิตัวเบ้อเริ่มเลย
อันนี้ตัวใหญ่
เห็นไหมตัวใหญ่ตัวเบ้อเริ่ม
โอ้นี่ นกเงือกกามช้าง
นี่ อยากไปเจอ
ใช่ครับผมต้องไปส่องสัตว์ที่เขาใหญ่
วินนกเงือกกามช้างนี่สีสวยมากแต่มันอยู่ในนั้น
แต่อีกโอ้โหตัวเบ้อเริ่ม
เขาเรียกกรามช้างไอ้นี่นกเงือกธรรมดานะ โอเค
นี่ไม่ใช่นกเงือกนะวินนี่นก
ก็ตระกูลนกเงือกไง
ปากที่น่ากลัวจัง
เนี่ยนกเงือกกามช้างดูที่เขาเรียกว่านกเงือกกามช้างลูกสีมันจะสวยเห็นไหม เหมือนกรามของช้างเลยนะ มันแอบเข้าไปอยู่ในบ้านนะมันไม่ยอมให้ถ่ายเลย มันไม่ยอมให้ถ่าย
มันไม่อยากออกมากินเลย
ไม่ยอมให้ถ่ายเลย ว้าว เป็นไงมั้งลูก
มีตัวอะไรอยู่ด้วย
ชะนี เนี่ยสีสวยเนี่ยนกเงือกเขาเรียกนกเงือกกามช้าง เห็นไหมมันโผล่มาแล้ว
เป็นไงแม่ เอ็ดยัง
มันเคาะ
แม่
มันมีลูกหรือเปล่าลูก
มาที่นี่นะ
มันกำลังเจาะไม้
แม่ไม่มาเจอนกพวกนี้หรอก
วินเกาะชะนีอยู่นู่น ว้าวไอตัวนี้อยากจะมาดูด้วย เห็นคนมาตัวนี้จะมานะนั่นมันมาหาวินแล้ว
ทำไมตัวนี้ไม่กลัวคน
อุ้ยขี้ <laughs> ขี้มันขี้
อะไร
มันไม่กลัวคนนะติ
มันไม่กลัวคน
สวยมากเลย อุ้ยมันมีลูกนี่ไง ใช่ปะมันกินอะไร นั่นน่ะปากมันน่ะ โอ้มันคาบขี้ออกมา
มันฆ่าไปนะ
คาบขี้ออกมาทิ้ง อุ้ยวิน เมื่อกี้มันเอาปากมันออกมาจากกรงอย่าไปใกล้มันนะลูกมันทิ่มได้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อู้ต้องระวังนะวิน มันทิ่มวินได้นะลูก วินคุยกับมันดิ
สวัสดี
ชื่ออะไร เราต้องแนะนำตัวเราเองก่อนสิว่าเรา
ฉันชื่อบิน จะตอบฉันไหม
ชื่ออะไร
นายชื่ออะไร
นี่มันมาอีกตัวหนึ่งจะมาคุยกับวินแล้วเนี่ย ฮะเห็นไหมมันตอบวินแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ยังเด็กอยู่ โอ้นี่มันตอบวินแล้ว
มันดูเกาะชะนี
ว้าวต่อไปวินจะพามาดูเกาะชะนีมาเร็วๆวิน มายืนตรงนี้ลูกจะได้ไม่ร้อนตรงนั้นมันแดด โอ้โห
ไปไม่ได้
ข้ามไม่ได้เราจะข้ามไปได้ยังไงล่ะนี่
ชะนีมันไม่กลัวน้ำเนี่ย
กลัวน้ำสิมันถึงไม่ข้ามมาไง ชะนีเขากลัวน้ำมาก เห็นไหมเขากำลังหาเห็บให้กันเห็นไหมสามตัวนั่นน่ะ
มันกำลังไงนะ
หาเห็บ หาเห็บหาอะไร
ถ้าเขาทำความสะอาดน้ำมาโรงเรียนได้
นู่นเนี่ยตัวนั้นก็ใช่นู่น
นั่นไงอ้วย้มันมา
โอ นี่ลูกนั่นน่ะ ลูกมันไง เกาะชะน
ถ้าเห็นีนกที่บิน กูบิน กลัวจระเข้
มันมีที่ไหนล่ะลูกถ้าเป็นจระเข้เนี่ยมันก็กินหมดแล้วลูก ชะนีจะเหลือไหมล่ะ
ห่างๆอยู่บนทางเดินนี่ เห็นไหมว่าเขาให้อยู่ห่างๆเขาสร้างทางเดินให้
อุ้ยมีเสียงด้วย
ความจริงแล้วมันก็ไม่อยากอยู่ในกรงใช่ไหมใช่ไหมฟ้าสีทอง
ตัวต่อไปอะไรลูก ไหนสีทองจริงเปล่าอ้าวไม่เห็นทองเลย
ไหนวะ ไหนมันไก่ปะ
เออมันสีทองนะแต่มันไม่สีแดงในรูปมันเป็นสีแดงๆแต่ตัวจริงอะสีทองนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ดาวมันต้องท้องหมีมากกว่านะ
เป็นตัวผู้
หนึ่งสองสาม โอเค
ดูสิเจอแล้ว นี่ตัวเนี้ยตัวเมียแน่ๆสีไม่สวยแต่ตัวผู้จะเป็นสีแดงไงนะ นั่นน่ะสวยตัวผู้สวยมากเลยนะ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวผู้
แม่มาดูดิ
นี่ตัวเมีย
ปีกสวยมากอ่ะ
นั่นแต่ตัวผู้
มันขี้ยังไงวะ
ก็ขี้ออกจากตูดนี่แหละลูกจะขี้ยังไง โอ้โหสวยมากเลยนะลูกนะ
สีสวยไหมมีครบทุกสีเลยเหมือนสมุดระบายสีเลยไหม
ใช่
ตัวนี้สวยจัง
เขาเรียกว่าผัดขน
มันไม่สบาย
มันขัดขนดูมันเนี่ยเต็มเลย จะได้ไปเปลี่ยนเป็นขนใหม่สวยๆ เพราะป้าจะมาเปลี่ยนขนเพราะนี่ไปทำพักทำอะไรพวกนี้ เห็นไหม
ดูตัวต่อไปเต้ นกอินทรีหัวขาว
เดี๋ยวที่โรงแรมเราไง
นกอินทรีหัวขาวไม่ใช่เหยี่ยวลูก นี่นกอินทรี น่าใช่นะเพราะว่านี่นกอินทรีของอเมริกา
เอาน่าจะปล่อยกลับขึ้นฟ้า
ปีกมันไม่มีมั้งลูกมันไม่สบายผมไม่รู้
ปีกมันไม่มีหมากว่า
ก็จริงๆตูดมันน่าจะยาวกว่านี้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ไหม
ขนไม่น่าจะยาวอินทรี ปกติอินทรีขนยาวมาก
นู่นเหยี่ยวแดง
เราจะ ไปก่อนนะครับผม
วันนี้เป็นไงวันนี้ดูเรียบร้อยยัง
มันสนุกมากเลยครับและดูเรียบร้อยทุกคนอย่าลืมกดติดตาม พิงนะครับ
อย่าลืมติดตามวินนะครับ
บ๊ายบายครับ
แล้วมารอดูว่าทริปหน้าวินจะพาไปไหนใช่ไหม
ไปไหนครับ
โอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ